สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็อากาศอบอ้าวนิดนึงนะคะ เป็นวันของรอบแห่งปีวันนี้นะคะ จากหนาวมาอากาศวันนี้รู้สึกว่า จะค่อนข้างร้อนนะคะ ก็เลยจะหาอะไรคลายร้อนสบายๆสไตล์พอลล่า <laughs> วันนี้เนาะร้อน เนี่ยไอศครีมแป๊บเดียวก็ละลายเลยเพื่อนมันไม่หนาวเนาะก็เลยจะขอกินไม่ได้กินนานมากเนื่องจากอากาศเย็น วันนี้ก็ขอแนะนำนะคะ ไอศครีมของออสซี่เขาเนาะทำที่นี่ก็จะมี อันนี้รสมิ้นท์นะคะรสมิ้นท์ค่ะแบรนด์ออสซี่นะคะ อันนี้ค่ะ นะคะ กินมิ้นท์หอมชื่นใจในวันร้อนๆอย่างนี้นะคะ อากาศพอดีเลยค่ะ แต่เพราะว่ามันก็ร้อนนะคะ จากหนาวมาหลายหลายเดือนนะคะ ก็จะมีวานิลาค่ะนะคะ พอล่าปกติชอบวานิลาอยู่แล้วนะคะ ชอบของโปรดเลยนะคะ แต่มิ้นท์เนี่ย แต่วันนี้จะให้ชื่นใจนะ มิ้นท์สาระแหน่ <laughs> สาระแหน่นิดนึงนะคะ วันนี้ดูดินะคะ สีมิ้นท์ก็จะเขียววานิลาก็สีเหลืองหวานหอมชื่นใจนะคะ อันดับแรกก็จะขอชิมวานิลาก่อนค่ะเพื่อน เย็นชื่นใจมากเลยหอม ยี่ห้อนี้เขาจะแตกต่างกับไอศครีมทั่วๆไปนะเพื่อน จะพิเศษอะ กลมกล่อมมากค่ะ ขอกินไอศครีมและเมาส์มอย <laughs> สบายๆเนาะ สบายๆหายกังวลทุกอย่างค่ะนะคะ ทรัพย์สินเงินทองหายไม่เป็นไรหาเอาใหม่ค่ะเพื่อนสู้ๆนะคะ ไม่แต่งหน้าไม่แต่งสีสันนะคะวันนี้กินแบบสดๆเพียวๆเลยนะคะ ไม่โรยช็อกโกแลตนะคะไม่โรยอะไรสักอย่างเลยค่ะ ตักออกจากป๋องทานเลยค่ะ อร่อยค่ะเพื่อน อันนี้ขอกินเบาๆสบายๆเนาะ กินอะไรหวานๆเย็นๆเพราะพลาเป็นคนว่าชอบหวาน <laughs> เดี๋ยวจะลองตัดด้วยรสมิ้นท์นะคะ เป็นยังไงบ้างนะรสมิ้นท์เนี่ย ขึ้นจมูกขึ้นสมองซ่ามิ้นหอมโชยเลยค่ะเพื่อน อร่อยค่ะ เข้ากันมากเลยค่ะเพื่อน นี่ผสมวานิลากับมิ้นท์นะคะ จี๊ดขึ้นสมองเลยเพื่อน ต้องตามด้วยน้ำเย็นๆเช่นกันนะคะ จี๊ดจ๊าดขึ้นสมองเลยค่ะเพื่อน กระชุ่มกระชวยมากเลยค่ะ ชอบมากเลย อร่อยค่ะ สี่ก้อนจะกินหมดหรือเปล่าไม่รู้ จะทดลองดูนะเพื่อน ปกติต้องโรยด้วยสตรอเบอรี่นะคะ เชอร์รี่ แต่พอล่าไม่ใส่ค่ะ เพียวๆ สดๆ ค่ะ ไม่เติมแต่งค่ะวันนี้ หน้าสดๆ <laughs> พอล่าอยากจะบอกเพื่อนๆเนาะ ถ้าชมคลิปกันก็ 3 นาทีขึ้นไปนะเพื่อน ค่อยกด Subscribe หรือกดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ให้อยู่ในกฎระเบียบของเขานะคะ เจ้านายใหญ่เขาก็มีกฎมาบังคับพวกเรานะเพื่อน นะ ขอให้ทุกคนอย่าแวบๆแวมๆนะคะ ถ้าไม่ต้องเต็มใจมาดูก็ไม่ต้องมา ถ้ามาก็มาให้ดูให้เต็มที่นะคะ ให้ 3 นาทีขึ้นไปนะเพื่อน อันนี้เราบังคับกันไม่ได้นะคะ แต่ถ้าไม่เต็มใจมาก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่รักใครชอบใครมันไม่เหมือนกันเนาะ บังคับกันไม่ได้นะคะ ถ้ามาแล้วก็ใจให้ใจอ่ะเพื่อนนะคะ อย่างพอล่าเนี่ยไปบ้านไหนนะ พอล่าเปิดจนจบเลยค่ะ มีโฆษณา2ตอน3ตอนพอล่าก็ดูให้จนจบนะคะ ต้องดูให้เขาอะค่ะนะคะ ถ้าเรามีวันหนึ่งเรามีโฆษณานะคะ เพื่อนก็ต้องดูให้เรานะคะ ใช่ไหมคะ จะกดหนี เหมือนถ้า นึกถึงจะเขาจะเรานะคะ เพื่อน ถ้าเขามาดูเรากดหนีอย่างเงี้ย ทุกคนก็สูญเปล่าทำเพื่ออะไรคะเพื่อนเราต้องเสียเวลาสละเวลาให้เพื่อน ร่วมบริษัทเดียวกันนะเพื่อน บางคนบอกว่าเห็นโฆษณาแล้วเบื่อ ถ้าคุณเบื่อคุณก็ไม่ต้องมาทำ YouTube ใช่ไหมคะ คุณก็ไม่ต้องมาทำช่องของคุณ วันหนึ่งถ้าคุณมีโฆษณาเพื่อนก็ต้องติดตามคุณก็ต้องดูโฆษณาให้คุณนะคะ เพื่อนต้องเข้าใจนะคะ บางช่องเขาก็เปิดมาก็เจอเลย เจอหนังเจอละครเลย พระราก็ชมก่อนนะคะ ก่อนจะดูคลิปการทำอาหารของเขาเราก็ต้องดูค่ะเพื่อน เพราะเราอยู่ในวงจรนี้แล้วนะคะ ขอบ่นหน่อยนะคะ <laughs> อย่างพอล่าเนี่ย ก็ทำเล่นๆสนุกๆนะคะ แต่ก็ต้องจริงใจอะค่ะ สนุกๆก็ต้องจริงใจอย่างตื่นมา บางวันพอล่าตื่นตี 4นะคะ บางวันนะนอนไม่หลับเนาะอายุเยอะแล้ว <laughs> คนแก่จะนอนตื่นเช้าเขาบอกอะนะคะ ใช่ค่ะนะคะ คนแก่แล้วจะนอนตื่นเช้านะคะ นอนก็ไม่หัววันเท่าไหร่ แต่ตื่นเช้า6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงก็พอสำหรับพอล่านะคะ ตื่นขึ้นมาตี 4เราก็มาดูคอมเมนต์เพื่อน ดูหนังของเพื่อนนะคะ แล้วก็ไปคอมเมนต์ให้เพื่อนนะคะพอล่าเสียเวลาบางที1 ชั่วโมงดูได้แค่10 คนเองนะคะพอล่า1 ชั่วโมงดูได้แค่10 คนเองนะพอล่าน่ะ ไปตามทั้งเพื่อนเก่าไปตามทั้งเพื่อนใหม่ นะคะ คนไหนมาคอมเมนต์เราแล้วก็กลับไปดูคลิปเขานะคะ ถ้าคลิป 4-5 นาทีพอล่าดูจนจบเลยนะคะ ถ้า 15-20 พอล่าก็จะดูประมาณ 6-7 นาทีให้นะคะ จริงๆ บางครั้งเราจะเอา 15 นาที มันก็เยอะไปเนาะบางครั้งอ่ะ ถ้ามีเวลาบางครั้งเราเปิดไว้ เอาออกมาเอาน้ำไปเข้าห้องน้ำอะไรเราเปิดไว้ บางครั้งก็จนจบนะพอล่าดูจนจบเลยค่ะนะคะ เข้าใจค่ะเพื่อนๆต้องวิ่งต้องขยันหาแต่ ถ้าเราขยันเราไปรีบๆนะ เราก็เสียเปล่าเสียแรงเปล่าเพื่อนไปช้าๆนะคะ แต่ชัวร์พอล่าว่าดีที่สุดนะไปช้าเดินช้าแต่เราชัวร์ได้ทุกเม็ดเลยนะคะ ไม่ใช่เราไปเร็วๆปุ๊บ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 สุดท้ายเสียหมดศูนย์เปล่าไม่ได้อะไรเลยนะเพื่อน กินไอศครีมเย็นๆเบาๆสบายๆก็เมาท์มอยนิดนึงนะคะ <laughs> อย่าไปเขียนว่าฝากช่องตามมาบ้านผมด้วยนะอะไรเงี้ยเราเข้าใจกันอ่ะเพื่อนเราไปดูกันเรามาอยู่ในตรงนี้เราเข้าใจกันอยู่แล้วว่าเราต้องทำแบบไหนไม่ต้องบอกไม่ต้องเขียนให้โจ่งแจ้งเดี๋ยวมันจะสแปมนะคะเพื่อน ไม่ต้องบอกค่ะพอล่าเข้าใจพอล่าต้องไปแต่อาจจะไปช้าส่วนน้องใหม่มาให้พอล่าอย่างเงี้ยนะพอล่าก็จะรอข้ามวันข้ามคืนก่อนนะคะค่อยกลับไปเยี่ยมแล้วก็ดูให้เขาจนจบแล้วค่อยกดให้เขานะคะพอล่าเป็นแบบนี้จริงๆค่ะเพื่อน นะคะไม่อยากให้เพื่อนเสียแรงเหนื่อยมาทั้งเขาทั้งเรานะคะ กินไปบ่นไปอร่อยค่ะ ขออนุญาตนะคะ <laughs> เมาท์มอยนิดนึงค่ะเพื่อน ไม่ต้องท้อหรอกค่ะไม่ต้องท้อไม่ต้องเหนื่อยนะคะเราจะมาทำตรงนี้แล้วไม่ต้องท้อต้องเหนื่อยนะคะ เราจะสำเร็จไม่มีอะไรสำเร็จได้ง่ายๆหรอกค่ะนะคะทุกอย่างนะคะจะสำเร็จมาด้วยต้องขยันนะคะต้องขยันทำ ขยันแล้วต้องมีใจรักด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าอยากได้อยากได้อยากได้แล้ว เราไม่แบ่งปันนะคะไม่แชร์ไม่แบ่งปันเพื่อนเนี่ยก็ไม่มีเพื่อนคนไหนมาแบ่งปันเรานะคะ เราต้องเป็นผู้ให้ก่อนก่อนจะเป็นผู้รับนะคะ จะกินให้หมดไม่หมดกับเพื่อน <laughs> อิ่มแล้วเห็นไหมเมามากลมเข้าปากเลยอิ่มเลย <laughs> นี่ค่ะ ก็มาแชร์ความคิดเห็นเนาะ ความที่หวานๆเย็นๆแบบพอลล่าวันนี้ก็ไปแบบสบายๆหวานๆเย็นๆนะคะอยากให้เพื่อนทุกคนสู้ๆมีกำลังใจนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พอลล่านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ